มันตรอมมันตมมันเจ็บระบมระทมเลยไทยมันอ่อนละทวยไปทันแต่เมื่อพูดสาวฮอสิเขาเรือนหอ เมื่อไกลในงานบันดังสถานเส้นหลังข้างเงินแต่ไอ้สะทุกอกสะเทือนคืนนี้ใส่เขาแท้ๆละน้อง พอคงสีคันพอคงสียองจนกองอ่อนยอและแต่สีเฮ็ดเป็นโลดเพราะว่าอยากคิดภาพมีบาดใจ มีสมมีสารบันเอาคุณแอลสาเดอร์ทำไว้เด็กขึ้นสวรรค์สั้นได้เอิ้นอายเด้อเด้อยามเธอมีเพื่อนฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้เกินฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเจ้าก่อนแล้ว เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นชื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงจะบอกกันหนาหน้าตาก็รอบ้านหลังเขาหวังใจน้องมันแค่บ้างบางเงินซื้อของก่อยมันก็เลยแบบ เงินอายบ่หนาหน้าตาบ่พานมันหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังที่เราใจที่กับเจ้าว่าภูเขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ล่ะก็สิเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจึงสอดแจ้งกินแล้วจะแม่แสลงใจ จะมีแห้งกับแบบนี้เฮียเริ่มอะไรเด็กขึ้นสวรรค์สันได้เอิ้นอายได้เด้อยามเธอมีแห้งเอิ้นฮอดอายได้เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเจ้าก่อนแล้ว เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นชื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง คิดฮอดกีฬาเด้อแม่เด้อ ขอบคุณค่ะ เอาบ่แม่เอาบ่ เอาลูกขึ้นเต้นซอยหลาก่อน เพื่อนฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเจ้าก่อนแล้ว เอิ้นอายเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นชื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงจะเบาเงินหน้าตาก็รอบ้านหลังเขาหวังใจน้องมันแค่บ้างบางเงินซื้อของไว้มันก็เลยแปลง เงินอายบ่หนาหน้าตาบ่ผ่านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจที่กับเจ้าว่าภูเขามาแต่ง เมื่อแรงนี่ลาคอยสิเปิดฉากทำการแสดงกินตับเจ้าจึงสอดแจ้งกินแล้วจะแม่แสลงใจ แบบนี้มีแห้งแต่แบบนี้เฮียเรื่องไม่ได้เด็กขึ้นสวรรค์สั้นได้เอิ้นอายเด้อเด้อยามเธอมีแห้งเอิ้นฮอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเจ้าก่อนแล้ว เอิ้นอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้ เสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเอิ้นเสืออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหง เฮ้เฮ้ ขอบคุณค่ะ ฝากกินหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันค่ะ หลอดพะนอหลอดพะนอเสียงหนูหลอดพะจ้า เฮ้ เสียงคนเลือ แรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่หัวเอียงก็พากันเว้าไป เอารอบนี้เพลงสุดท้ายละลองซอยลาเด้อ โอ้พี่ชายหนุ่มใจยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา ควงนางนองพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกินการศึกษาน้องนี้ก็ตามซอยทางเลือกก็น้อยมากด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรยังไงจ้า เสียงคนเลือ เป็นแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่หัวเอียก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นก็อยู่ เฮ้ มีตรงไหนใส่ตรงนั้นนะจ๊ะที่รักจ๋า เตรียมตัวอีกรอบนะ เสียงคนเลือแถลงเจ้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่หัวเอียเขาพากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมีย เช่ามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นหาอยู่เสียงคนเลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบอกอีหยังก็พากันเว้าไป เฮ้เฮ้ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะเด้อ เฮ้ยจังใด หนูคือร้องได้แต่เสียงเบายังสิเบาบ่ได้ละแม่เอ้ย อย่าลืมนะคะเด้อเปิดวงวันที่ 24 กันยานะคะฝากคุณพ่อแม่ FC ในเด้อค่ะผู้ใดบ่สามารถไปได้กะเข้ากลุ่มปิดได้เด้อค่ะกลุ่มปิดในราคา149 บาทค่ะศิลปินรับเชิญโตเกียวมิวสิกแล้วก็ไทยรถแห่ค่ะรถแห่อยู่3คันค่ะที่สิไปแจมน้ำกันก็คือไทยรถแห่แล้วค่ะเนาะฝากคุณพ่อแม่ FC ในเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
นะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องอุ๋งอิงของเราด้วยนะคะ โอ้โหพ่อพ่อแม่แม่ก็ขยันให้รางวัลฉ่ำมากน่ารักมากอย่างนี้น้องอุ๋งอิงของเราเสียงหายเสียงหวานๆนะคะกลับมาแบบสดใสนะ
มันไปเลาะค่ะมันไปเลาะเดี๋ยวมันก็มา
<laughs> เดี๋ยวมันมานะเดี๋ยวมันมาแม่แม่ให้รางวัลอย่างนี้ชื่นใจเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปพ้อกันวันที่ 26 ตุลาอยู่อุดรนะคะเด้อเดี๋ยวลาไปแก้มือใหม่ไปแก้โตใหม่
นะ ใครไปอุดรนะคะก็ไปเจอกับน้องอุ๋งอิงกันได้
ค่ะ
26 ตุลาคมนะคะไปสนุกสนานไปม่วนๆกันนะจ๊ะแต่อย่าเพิ่งหนีไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้น้องอุ๋งอิงจะมอบโชคจับแจกรางวัลกันต่อเนื่องมีแจกอีกนะคะมีแจกอีกรอบนี้แบบแจกจัดหนักแจกจัดเต็มแจกเกือบ100รางวัลเลยค่ะแจกกันแบบฉ่ำมากๆนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่มีหางบัตรนะคะอยู่กับตัวเองหยิบขึ้นมาไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาประกาศรางวัลนะได้มารับรางวัลด้านบนเวทีกับเรานะคะ เอาล่ะเดี๋ยวขออนุญาต
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
น้องเด็กแดงแล้วก็กล่องรางวัลของเรากับสาวสวยจากเถ้าแก่น้อยขึ้นสู่ด้านบนเวทีนะคะมาร่วมลุ้นรางวัลไปด้วยกันนี้เลย แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวหลังจากนี้น้องอุ๋งอิงจะได้พบปะกับพ่อพ่อแม่แม่นะคะพี่ๆน้องๆชาวโคราชนะ มาแล้ว เอาละขาอ๋อ อ่ะอีกสักนิดสักหน่อย <laughs> อีกสักนิดสักหน่อยนะคะแม่แม่ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเอ็นดูน้องนะคะ นี่ น่ารักที่สุดเลยนะคะ ฮึบฮึบไว้ฮึบไว้เอาละ เดี๋ยวได้ถ่ายเดี๋ยวได้ถ่ายต่อ เดี๋ยวได้ถ่ายเดี๋ยวให้ถ่ายรูปกันต่อนะคะขออนุญาตด้วยขอบพระคุณค่ะมาจับแจกรางวัลกันต่อค่ะอยากได้รางวัลขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ยังอยู่ด้วยกันไม่หายไปไหนนะคะรางวัลแรกแจกหนักแจกใหญ่แจกจริงเงินสดรางวัล 2,000 บาทค่ะแจกให้1รางวัล น้องอุ๋งอิ๋งเชิญเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันโคเลโคเลก่อนนะจ๊ะบ้านเราโคเฮโคเลโคเลนะจ๊ะ ทำดาดาดำทำดำทำทำทำมาแล้วค่ะ หุย ทำไมเป็นเลขแบบเป็นเลขที่น่าจะถูกชะตากับน้องอุ๋งอิ๋งเพราะว่าเป็นเลขที่ใกล้เคียงกับรอบที่แล้วมากๆนะคะ และผู้โชคดี ได้รับรางวัลเงินสดมูลค่า 2,000 บาทค่ะขอแสดงความยินดีกับหมายเลข1 5 5 3 ค่ะ1553โอ้ตายแล้วอยู่หน้าเวทีคุณแม่ เดี๋ยวคุณแม่เชิญด้านข้างเวทีนะคะแม่ แม่เพิ่งให้เงินน้องเมื่อกี้เอง อ๋อจำคาถาองค์อิงอยู่นะคุณแม่คะเดี๋ยวเชิญด้านข้างเวทีตรงนี้เลยนะคะยินด้วยรางวัลยินดีด้วยรางวัลแรกมาแล้วถัดไปรางวัลที่2ค่ะเป็นรางวัลเงินสดนะคะมูลค่า 1,000 บาท1รางวัลค่ะนี่โคเลโคเล และ ทำตาระดำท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 ำขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีได้รับเงินรางวัล 1,000 บาทหมายเลข 1 2 2 8 ค่ะ 1228 อยู่หรือเปล่าเอ่ย อยู่เหรอคะ เดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานเช็คหน่อยนะคะใช่ไหมเดี๋ยวทีมงานนะคะทีมงานดูให้หน่อยค่ะ ถูกต้องนะ1228ยินดีด้วยค่ะเชิญข้างเวทีเลย หลังจากนี้ อยากจะขอน้องอุ๋งอิ๋งจับให้อีก10รางวัลเป็นเสื้อกับตุ๊กตาจับมาเลยใช่ค่ะเดี๋ยวพี่เบนเนี่ยจะประกาศหมายเลขแล้วก็ใครที่หมายเลขตรงกันให้ไปรับรางวัลที่บูธเถ้าแก่น้อยด้านข้างอยู่ฝั่งนี้นะคะอ่ะ1 2นะคะ3 4 5 6 7 8 9 และ 10 โอเคค่ะ ระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เบนจะประกาศรางวัลไปด้วย แล้วก็ให้ด้านบนเวทีได้มอบรางวัลนะคะ ถ่ายรูปร่วมกัน ขออนุญาตเรียนเชิญคุณปรมินทร์จาวลานะคะ ผู้บริหารของเราอีกสักหนึ่งครั้งได้มอบรางวัลนะคะ และถ่ายรูปร่วมกับผู้โชคดีแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะคะเรียนเชิญท่านเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ นะคะให้น้องเด็กแดงมอบให้นะคะอาล่ะน้องเด็กแดงขยับไปทางซ้ายนิดนึงค่ะลูกโอเค รางวัลแรกนะคะเป็นเงินรางวัล 2,000 บาทนะคะเรียนเชิญผู้โชคดีท่านแรกเรียนเชิญเลยค่ะ ผู้โชคดีหมายเลข1553นะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวยืนข้างน้องอุ๋งอิงน้องเด็กแดง น้องอุ๋งอิงมา เดี๋ยวนะคะ คุณลูกค้าค่ะโอเคด้านนี้น้องเด็กแดงหันไปทางซ้ายโอเค ได้ balance เลยได้ balance เลยนะคะนี่เลยถ่ายภาพร่วมกันนะคะ1 2 3ยิ้มสวยๆเลยค่ะ เสียงปรบมือแสดงความยินดีนะคะกับผู้โชคดีของเราด้วยนะคะเงินรางวัล 2,000 บาทโอเคเดี๋ยวติดต่อรับรางวัลด้านข้างเวทีนะคะอีกหนึ่งรางวัลค่ะกับเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาทนะคะ เรียนเชิญผู้โชคดีขึ้นสู่ด้านบนเวทีนะคะหมายเลข1228นะคะ ยินดีด้วยนะคะถ้าสาหร่ายต้อง ถ้าสาหร่ายต้อง น่ารักมาก ยิ้มสวยๆยิ้มหล่อๆเลยนะคะ แล้วก็ต้องขออนุญาตแจ้งถึงพ่อพ่อแม่แม่ FC น้องอุ๋งอิงนะคะหลังจากนี้เนี่ย น้องอาจจะไม่ได้อยู่ถ่ายรูปนะคะหรือว่าพบปะพูดคุยกันเพราะว่าน้องต้องรีบเดินทางไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะเป็นกำลังใจให้น้องหายไวๆด้วยนะคะโอเคยินดีด้วยค่ะเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้โชคดีนะคะโอกาสนี้ขอขอบพระคุณคุณปรมินทร์จาวลาเป็นอย่างยิ่งนะคะ